ขณะที่วันนี้นะคะที่เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะทางด้านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่คนใหม่ค่ะก็เดินทางเข้ารับตำแหน่งแล้วนะคะพร้อมกับได้มีการประชุมนะคะร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาลต่อหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งวันนี้ที่สำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะทางด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารรองนายกเทศมนตรีเลขานุการรวมไปถึงสมาชิกสภาเทศบาลค่ะได้เดินทางเข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่โดยมีดรกิตติเรืองเรืองกุลฤทธิ์ปลัดเทศบาลนะคะพร้อมด้วย ผู้บริหารของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะให้การต้อนรับซึ่งภายหลังการเดินทางเข้าไปรับตำแหน่งนะคะก็ได้มีการไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเทศบาลรวมไปถึงค่ะการเปิดประชุมสภาเทศบาลครั้งแรกโดยมีทางด้านนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะเดินทางมาเป็นประธานซึ่งการปฏิบัติหน้าที่นะคะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะแล้วก็รับการเปิดเผยนะคะว่าในสัปดาห์หน้าค่ะทางด้านของพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะจะมีการแถลงนโยบายต่อประชาชนรวมไปถึงสื่อมวลชนนะคะในสัปดาห์หน้าซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทางช่องข่าวไฮนิวค่ะ